พี่เจลองคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงหน่อยค่ะของไทยเรา
ครับ ก็ของไทยถ้า โหถ้าถ้าคาดการณ์จากเมื่อวานที่ดูในภาพก็ไม่น่าจะไม่น่าจะต้องคาดการณ์เลยนะ
ไม่ได้ค่ะ
ถ้าเห็นสำรองแล้ว
ไม่เอาอันนี้เอาความคิดพี่เจเลย
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าจากที่เขาที่เขาไลฟ์เมื่อวานอ่ะผมก็ไปดูอยู่ก็เห็นอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าอย่างประตูเนี่ยเห็นอยู่แล้วเป็นปฏิวัติอยู่แล้วแหละอันนี้มันมันปฏิเสธไม่ได้หรอก
อ่า
กองหลังสี่คนเนี่ยไง ศศลักษณ์แบ็กซ้ายใช่ไหมเมื่อวานเซนเตอร์ที่อยู่ข้างนอกมีสุพรรณทองสงกับทรงวุฒิใคร่ควรมันก็จบแล้วว่าเซนเตอร์คือโจนาธานกับเอเลียส
อืม ค่ะ
แบ็คขวาก็นิโคลัสมิเคลสันก็ไม่ต้องเดาใช่ไหมเพราะคนรู้อยู่แล้ว
ใช่
ตรงกลางเมื่อวานวีรเทพป้อมพันธ์อยู่สำรองฉะนั้นคนที่ลงก็จะมีเนี่ยในข่ายมีวรชิตใช่ไหมมีวรชิตอ่าวิลเลียมเวเดเชอร์ไม่เห็นในข้างๆก็เนี่ยคู่กัน
อืม
อ่า มันก็แทบจะหมดแล้วอ่าเอกนิษฐ์ก็เล่นอ่าเอกนิษฐ์เล่นใช่ไหม อ่าสุพนัทเล่น แล้วก็ในในที่พักที่ที่ถ่ายไปอ่ะก็ไม่มีอ่ามีกรวิทย์กรวิทย์ไม่อยู่ในในกลุ่มสำรองแล้วก็มีปาติกที่ไม่อยู่ในกลุ่มสำรองก็คู่นี้คู่ตัวจริงอยู่แล้วเพราะเขาเล่น
อืม ค่ะ
สี่ สี่ สอง
ใช่
นะครับคืออิชิเขายืนพื้นเวลาเขาจัดระบบเขาเล่น สี่ สี่ สอง อยู่แล้ว เออเอาละเนี่ยแหละจริงๆก็ถ้าจะรู้กันแล้วมันก็ไม่ต้องมีอะไรดราม่ามากนะครับ
ค่ะ
เตยบอกหนูจะจัดทำมาทำไม
ใช่
ไม่เป็นไรค่ะพี่เจจัดแทนแล้ว
ก็ให้เขาก็ ให้คนที่เขาถ่ายแล้วเขาต้องเป็นรับผิดชอบเอาใช่ไหมล่ะเขาไปถ่ายทำไมไม่เข้าใจเหมือนกันเออเราก็เลยรู้เลยว่าเอ้าจริงๆมันก็เดาเดายากนะถ้าไม่เห็นเมื่อวานเนี่ยก็เดายากบอกเลย
ค่ะ ใช่ อ๋อ ค่ะ เมื่อวานพอเห็นแล้วก็คือ
พอเห็นแล้วมันก็พอเห็นมันก็พอเดาได้ไงว่าเฮ้ย
ใช่ค่ะ
เออตัวที่อยู่ส่วนใหญ่มันมีโอกาสเป็นสำรองซะมากเลยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอาจจะเซอร์ไพรส์หน่อยตรงที่ว่าวีระเทพนี่แหละ
อืม
อาจจะเขาอาจจะ อาจจะเห็นแล้วเขาแก้ข่าวว่าไปบอกโค้ชว่าเฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเอาวีระเทพลงไปหน่อยก็ไม่ได้เพราะโค้ชเขาทำงานจะไปสั่งเขาได้ไงใช่ไหมล่ะเขาก็เตรียมไว้อยู่แล้วผมถึงบอกว่ารู้ก่อนหลังก็ไม่ใช่ประเด็นหรอก
อืม ค่ะ ใช่ อืม
นะครับในเมื่อในเมื่อคุณก็ตั้งใจเหมือนให้หลุดไปแล้วอ่ะเออก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูในเกมแล้วกันผมคิดว่าด้วยมาตรฐานนะครับยังไงเราก็ต้องต้องดูเหนือกว่าอาจจะไม่เยอะแต่ต้องเหนือกว่าแล้วคุมเกมให้ได้นะครับอืมอ่ะฝั่งเวียดนามว่าไงครับเตยดูดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ทางฝั่งเวียดนามค่ะกุนซือเวียดนามเนาะเขาก็ออกมาเผยเหมือนกันเขาบอกว่าแมตช์นี้เนี่ยก็เตรียมตัวสำหรับ เอ เอฟ เอฟ ในช่วงปลายปีเหมือนกันก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ผลลัพธ์เนี่ยดีที่สุดส่วนการเผชิญกับทีมชาติไทยเนี่ยแต่แมตช์นี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่แมตช์ธรรมดาค่ะเพราะว่ามันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากเขาบอกว่าทุกการเจอกันระหว่างเวียดนามกับไทยเนี่ยมันเหมือนการเจอระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ค่ะเขาบอกว่าเขาอยากเนี่ยให้ลูกทีมของเขาชนะค่ะพี่เจอืม
ครับ ครับ อืม
เขาแบบว่าหนักเนาะเพราะว่าเขาแบบทุ่มเทมากๆเลย
ก็เป็นเกมที่น่าติดตามหน่อยครับด้วยความเป็นศึกศักดิ์ศรีเนาะคือโค้ชทุกคนที่มาทำงานในอาเซียนเนี่ยไม่ว่าจะเก่งมาจากไหนก็ตามเนี่ย
ใช่ค่ะ
คือผมว่าการที่คุณเล่นกับชาติที่เป็น ทีมชั้นนำในอาเซียนเนี่ยก็มีไทยเวียดนามอินโดแล้วก็มาเลเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นแบบสี่เสือที่อยู่ในอาเซียนเนี่ย
ค่ะ อืม
คือยังไงปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าการทำงานพวกนี้คุณต้องเน้นผล
ใช่ ค่ะ
คุณชนะไม่ได้คุณก็ไม่ควรแพ้นะครับซึ่งการเล่นในบ้านของตัวเองเนี่ยก็ไม่ควรแพ้คารังแต่ว่า
ใช่
สถิติของเราที่เล่นเล่นที่มิดิ่งเนี่ยทำได้ดี
ใช่ค่ะ
คือคือไปที่สนามแห่งนี้เราเราไม่ค่อยแพ้โอ้นานมากอ่ะถ้าจะนึกถึงการแพ้เวียดนามที่สนามแห่งนี้นะครับถ้าไม่นับทีมเยาวชนนะ
อืม ค่ะ
อาจจะเป็นทีมชุดใหญ่นี่เราเราทำได้ค่อนข้างดีเลยอ่ะส่วนเรื่องของฝนนะครับก็เมื่อกี้พูดไปแล้วแหละว่าทางทางเวียดนามเขาตัดสินใจว่าเขาซ้อมโรงแรมใช่ไหมอ่าเขาก็
ค่ะ
เขาก็คงกลัวสนามมันช้ำมากกว่านี้แหละซึ่งความได้เปรียบคือเขาก็คุ้นเคยกับสนามนี้อยู่แล้ว
อืม ใช่ค่ะ
อ่าเอาเป็นว่าจัดตัวลงไปดีกว่าที่เราอยากจะเห็นว่าเขาจะเอาตัวสำรองที่เล่นในเกมกับรัสเซียเนี่ยมาเป็นตัวจริงในเกมเจอไทยหรือเปล่าเพราะว่า
ค่ะ
หลายคนที่เปลี่ยนลงไปในเกมกับรัสเซียเนี่ย รายชื่อเป็นตัวประสบการณ์เท่านั้น
ค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นชุดเต็มของเขานะครับของเราก็ ก็เต็มที่สุดเนี่ยก็คงเป็นตัวชุดเดิมที่จะเล่นกับรัสเซียแล้วไม่ได้เล่นเพราะว่าต้องเน้นการทดสอบทีม
ค่ะ อืม
ฉะนั้นวันนี้ผลการแข่งขันเนี่ยคือถ้าเราไม่แพ้ก็โอเคแต่ยังไงดูเจอกับเวียดนามมันควรต้องชนะเพราะเวียดนามชุดนี้คือมันไม่ใช่ชุดที่ถึงขนาดพีคมากนะครับไม่ได้อยู่ยุคทองเขาแล้วเป็นช่วงที่แบบค่อยๆเป็นกราฟขาลงแล้วกำลังสร้างทีมใหม่นะครับก็บทเรียนคล้ายๆทีมไทยแหละตอนที่เราขึ้นไปแล้วพอโคซิโก้ออกเราไม่ได้มองถึงการต่อเนื่องอะไรไว้นะครับมันก็แทบแทบจะจบไปเลยแล้วก็ใช้นักเตะชุดนั้นยืนระยะมาจนเพิ่งจะมาเปลี่ยนตอนยุคอิชิอิมานี่แหละ
ค่ะ ใช่
จะเป็นช่วงเวลาตรงนั้น
พี่เจลองทายสกอร์หน่อยไหมว่าเวียดนามไทยวันนี้
ก็ผมผมให้ให้ไป สองศูนย์ นะครับตอนที่มีมีการ
อืม
ส่งวิเคราะห์มานี่ไงเพราะว่าไปเปลี่ยนก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวพอขึ้นมาปุ๊บไม่ตรงอีก
อืมค่ะ <laughs> ใช่
แต่ก็ไม่แน่นะเดี๋ยวเย็นๆนี้อาจจะเปลี่ยนอีกก็ได้ เออแต่ว่าคิดว่า
<laughs>
สองศูนย์ แล้วครับผมผมคิดว่า
ค่ะ
เราน่าจะน่าจะดีพอที่จะเอาชนะได้อาจจะอาจจะไม่ได้ขาดเนาะแต่ สองศูนย์
ค่ะ
ก็ถือว่า ว่าเป็นโอกาสและจังหวะที่เป็นไปได้นะในในเกมแมตช์นี้แต่ถ้าเกิดฝนตกทุกอย่างมันก็อาจจะจบ
ใช่ อืม
ก็อาจจะคาดเดาไม่ไม่ค่อยได้เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
อ่า
มาดูสี่เหตุผลค่ะที่เวียดนามเนี่ยต้องอุ่นเครื่องชนะทีมชาติไทยค่ะพี่เจ
ครับ
ข้อแรกเลยค่ะก็เพื่อที่จะรักษาพื้นที่ทีมโถหนึ่งค่ะเพื่อโอกาสที่จะเข้ารอบเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบเจ็ด ค่ะหลังจากที่เวียดนามเขาแพ้รัสเซียเนี่ยอันดับโลกเรียลไทม์ของเวียดนามตอนนี้ตกค่ะแล้วก็วันนี้ถ้าหากว่าเวียดนามแพ้ไทยก็จะตกอีกซึ่งมันก็จะเสี่ยงต่อการหลุดออกจากโถหนึ่งในการจับสลากแบ่งสายเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบเจ็ด ในรอบคัดเลือกรอบสามค่ะ
ครับ
ส่วนข้อที่สองค่ะก็คือเพื่ออนาคตของโค้ชของทีมชาติเวียดนามค่ะคือคิมซังซิกเนี่ยเขาคุมทีมมาสามค่ะชนะหนึ่งแพ้สองแล้วก็ประกอบไปด้วยก็คือชนะฟิลิปปินส์สามต่อสองแพ้อิรักหนึ่งต่อสามแล้วก็แพ้รัสเซียศูนย์ต่อสามค่ะก็เลยทำให้กระแสเชิงบวกของเขาเนี่ย มีไม่ค่อยมากค่ะ ซึ่งเวียดนามเนี่ยต้องการที่จะชนะไทยเพื่อให้โค้ชของเขาเนี่ยอยู่ต่อไปค่ะ ส่วนข้อสามมันก็คือการเรียกศรัทธาให้กับทีมชาติเวียดนามค่ะ หลังจากที่เขาผิดหวังจนทำให้สนามของเขาเนี่ยโล่ง ก็คือแฟนบอลบนอัฒจันทร์ค่ะ เกมที่พบกับรัสเซียเนี่ยมันก็เห็นว่าศรัทธาของเวียดนามเนี่ยค่อนข้างที่จะลดลง เพราะว่ากองเชียร์ค่อนข้างที่จะน้อยค่ะ ส่วนข้อที่สี่ค่ะก็คือหยุดสถิติไม่ชนะไทย ห้า ปีหลังสุดค่ะ นับตั้งแต่ไทยชนะ หนึ่งศูนย์ ในคิงคัพ สองพันสิบเก้า แล้วก็นับตั้งแต่นั้นค่ะ หก นัดเวียดนามก็ไม่สามารถชนะไทยได้เลย ก็คือแบ่งเป็นแพ้สองแล้วก็เสมอสี่ค่ะ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม channel YouTube ไทยรัฐสปอร์ต ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ